โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby.com เช่นเคยสำหรับคลิปนี้นะครับมาอยู่ในเกม EA SPORTS FC MOBILE 2024 นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่นในโหมด Champion League นะครับผมหรือว่าทัวร์นาเมนต์ Champion League อีกเหมือนเดิมนะครับผมซึ่ง แมตช์ที่แล้วนะครับเราเจอกับทางด้านRB Leipzig ไปนะครับผมเราก็เอาชนะไป 3-0 นะครับผมส่วนแมตช์นี้นะครับ เราจะเจอกับทางด้าน KRC เจ๊งนะครับผมไม่รู้ว่าเรียกชื่อถูกหรือเปล่านะครับผมก็ถ้าใครรู้นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมโอเคก่อนอื่นนะครับผมเราก็จะไปตั้งค่าเปลี่ยนแดนนะครับผมเพราะว่ามีน้องคอมเมนต์มาในคลิปที่แล้วนะครับว่ามันสามารถตั้งค่าได้ผมก็เพิ่งรู้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปที่ตั้งค่านะครับ มาแล้วก็กดไปที่ gameplay นะครับทุกคน ไปกดไปที่ gameplay นะครับจากนั้นเลื่อนนะครับผม เลื่อนหาคำว่านี่ครับผมเปลี่ยนทิศทางการบุกเมื่อจบครึ่งแรกนะครับผมโอเคก็ต้องขอขอบคุณน้องคนนั้นมากๆนะครับที่คอมเมนต์ในคลิปที่แล้วนะครับผมโอเคจากนี้เราก็ไปดูทีมกันก่อนเลยนะครับผมมาจัดระบบกันก่อนนะครับ มาดูว่า มีใครบ้างนะครับผมเพราะว่าเกมที่แล้วเราไม่ได้ดูทีมนะครับผม โอเคผมนี่ครับมาระบบ 4-2-3-1 นะครับเดี๋ยว ผมขอเปลี่ยนตัวก่อนนะครับผมจะเอา ทางด้านเควินเดบอยนะครับแทนอัลวาเรสนะครับ อุ้ยทำไมค่า statement มันลดนะครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่ตำแหน่ง AM นะครับผมทุกคน ไม่ใช่กลางรุกนะตัวนี้ก็เป็นกองกลาง โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ไม่มีตัวไหนที่จะเปลี่ยนอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใช้ระบบนี้เลยนะครับผมเป็น 4-2-3-1 นะครับผมฮาแลนด์นะเป้าโอเค ก่อนที่จะไปเริ่มเกมนะครับผมก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับคลิปที่แล้วก็ถือว่ายอดวิวพุ่งกระฉูดเลยนะสำหรับเกมนี้โอเคมาติดตามนะครับผม รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม G ครับระหว่าง KRC เจงนะครับผมเจอกับ Manchester City ครับ
Saludos a todo el mundo, bienvenidos a una nueva cita con el buen fútbol.
นำท่านผู้ชมนะครับมารับ ชมเกมในสนาม นะครับ คู่ระหว่าง KRC เจงครับ
Soy Miguel Ángel Román, encargado de la narración, y a mi lado está el polifacético DJ Mario.
ต้อนรับการมา เยือนของ Manchester City ครับในเกม นี้ เกม แรกนะครับผมทางด้านเจงครับ
Aquí tenemos otro partido de grupos de la UEFA Champions League.
ก็เสมอกับทางด้านยังบอยไป
Le toca al Genk.
0-0 นะครับในเกมแรก
¿Qué se le dirá al Manchester City? El Manchester City no se arruga en competiciones como esta.
ส่วน Manchester City ครับ เปิดบ้านต้อนรับ
Una prueba de ello
อาร์บีไลซิครับผมก็ถล่มไป 3-0 นะครับมาดูว่าเกมนี้ครับทีมไหนจะมีคะแนนครับ เอาเลยครับเกมกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับทางด้านเจงครับบุกจากซ้ายไปขวาข้างหน้าจอ
Que comience el partido.
ในชุดสีน้ำเงินครับ แมนเชสตี้มาในชุดสี ขาวนะ ครับทุกคน
Suéltala que tienes a quien pasársela.
แล้วจังหวะนี้บุกขึ้นมาส่งต่อให้ริมเส้นจังหวะนี้เข้ากรอบเขตโทษแล้วนาธานอาเก้โอ้โหไปทำฟาวล์ครับเสียจุดโทษ
Y señala el punto de penalti. Tendremos pena máxima.
โอ้โห เสียจุดโทษเร็วครับ แล้วจังหวะนี้มาลุ้นกันครับว่าจะเข้าหรือเปล่าแล้วยิงลูก
Con esta oportunidad de las buenas.
เดียวโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ
Sí, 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 no falla desde los 11 metros.
1-0 ครับทางด้าน
Y eso es gol.
KRC เจ๊งครับ ขึ้นนำไปก่อนเลยครับโอ้โหเจ้าบ้าน มาดุจริงๆครับ ยิงลูกนี้แล้วแอนเดอร์สัน พุ่งถูกทางนะครับแต่ลูกนี้คมกริบเลยครับเข้าข้างตาข่าย โอ้โหยิงดีมากๆเลยนะทุกคน1-0ครับทางด้านเจ้าบ้านบุกขึ้นนำไปก่อนครับในเกม นี้
Y nos ponemos 1-0.
คิวเดบอย อาเก้ ส่งมาที่กวาเดลครับ จังหวะนี้มาที่แจ็คกิลิตแจ็คกิลิตมีพื้นที่กระชากขึ้นมาครับ
Grealish.
แล้วจังหวะนี้มีข้างในตัวหนึ่งแล้วเปิดลูกนี้ฮาลัน โอ้โหยังติดเซฟของผู้รักษาประตูครับ
Es una parada morrocotuda.
ยังไม่ได้เควินเดรอยจะเปิดขึ้นมาครับ เปิดลูกนี้ได้มงลูกนี้โอ้โห
Para el cabezazo fácilmente apenas el motor.
บอลก็ ไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่ครับ ผู้รักษาประตูเล่นยาวมาแล้ว จุดนี้บอลอยู่ที่ ผู้เล่น ของเจงเอาแล้วเสียบอลให้อาเก้อาเก้บุก
Corta bien ese pase.
ขึ้นมาอีกครั้ง
Sube la bola, cuidado.
หักเข้าในจังหวะนี้จะขอลอง
Tienen el empate en sus botas.
ปั่น ลูกเดียวโอ้ยบอลไปชน
¡Al larguero!
คานครับแม่
Será saque de portería.
ยังไม่ได้ประตูตีเสมอ
La ha puesto en el larguero.
เล่นสั้นครับผู้รักษาประตู บอลอยู่ที่ทางซ้าย และจังหวะนี้ยังต่อบอลกันได้ดีนะครับ ทางด้านเจง มาครับโอ้โห ความสามารถเฉพาะตัวครับ ยังดีอยู่ เอาละครับเควินเดบ
La posesión cambia de bando.
อยดักบอลได้ฮาแลนด์ส่งต่อให้ แจ็คกิลิต ฮาแลนด์อีกครั้งหนึ่ง
Haaland.
ฮาแลนด์ หาตัวส่งไม่เจอครับแล้วเสียบอลไป
Haaland sube con el balón. Pero no, el ataque prometía, pero han conseguido evitar el peligro.
มาเข้าทาง เจงอีกครั้งครับ บอลยังอยู่ตรงกลางครับ ยังไม่ได้ บุกขึ้นมา น่า กลัวเท่าไหร่ครับ
Queda muy poco para el descanso y están cayendo por la mínima
ไถขึ้นนำ ไปแล้วครับครองบอลสบายเลยทางด้านเจงครับ
a domicilio.
Se nota el respeto que hay entre estos dos equipos, que nos han dado una primera parte bastante igualada.
แล้วจังหวะนี้ดักบอล ได้ก็บอลก็ ออกข้างไปครับลูก นี้ เป็นลูกทุ่มของเจงครับ
1-0 al descanso y el segundo tiempo va a ser clave, obviamente.
ทุ่มมา อยู่ที่กลางสนามครับแล้วบุกขึ้นมาจังหวะนี้ส่งต่อมา
Tiene pases a su disposición.
บอลเข้ากลางอีกครั้งหนึ่ง จังหวะนี้ยัง ชุลมุนกันหน้ากรอบเขตโทษเอาแล้วครับเป็นบอลสวนของ
Pero con una buena acción defensiva terminan con cualquier posibilidad de ataque.
ซิตี้บ้าง เควินเดบอ ย แล้วแทงมาจังหวะ นี้เอาแล้วครับ
Esto puede ser una oportunidad importante.
ฮาแลนด์ได้หลุด ฮาแลนด์ได้หลุดเดี่ยวครับจังหวะนี้แล้ว
Sigue el ataque, puede lanzar desde ahí.
ยิงลูกนี้ โหไม่ติดเซฟของผู้รักษาประตู
A ver qué pasa con ese rechace.
ครับ ทดเวลา3นาทีเนี่ย ครับในครึ่งแรกคายวอลเกอร์เก็บได้ส่งต่อมาครับแล้วหมด
Aleja el peligro.
เวลาการแข่งขันครึ่ง
No hay tiempo para más.
เวลาแรกไปครับ
Se acaba la primera mitad y nos vamos al descanso.
โอ้ โหซิตี้โดนนำไปก่อนเลยครับ1-0จากลูกจุดโทษครับ เดี๋ยวต้องมาลุ้นครึ่งหลังกันต่อเลยครับ เริ่มเกมแล้วนะครับในช่วงครึ่งหลัง
El Manchester City se ha marchado al descanso 1 abajo en el marcador.
บอลอยู่ที่คายวอลเกอร์
Empieza ahora la segunda parte y veremos cómo reaccionan ambos equipos.
บอลอยู่ที่โรดี้ครับ เล่นโอ้โหจังหวะนี้ไม่ถึงฮาแลนด์แต่เควินเดอบอยเก็บได้อยู่
Haaland.
จังหวะนี้ฮาแลนด์
Avanza con la pelota Haaland.
หาตัวส่งไม่เจอครับส่งต่อคืนให้
Veremos si aquí puede estar el empate.
เควินเดอบอยเดบอยขอปั่นลูกนี้โอ้โหติดบล็อกแล้วโอ้โหเกือบย้อยเข้าประตูครับ แม่
Oportunidad de oro para el Manchester City.
ดีผู้รักษาประตูปฏิกิริยา
Podría igualar el partido.
ดีครับปัดออกไปก่อน เจ้านี้เปิดเข้ามาไม่ได้โหม่งครับต้อง เล่นเคียวไปก่อนครับ ทางด้านเจง
No quiere complicaciones.
เก็บบอลได้ด้วยครับจังหวะนี้โอ้โหกองหน้าเขาเก็บบอลดีแล้วยังไปต่อได้เอาเลยครับหลุดเดี่ยวไป จังหวะนี้คายวอลเกอร์โอ้โหยังแซะได้ครับแม่ นึกว่าจะหลุดไปแล้ว
Kovacic. De Bruyne.
บอลอยู่ที่เควินเดอบอยครับ ฮาแลนด์
Haaland.
หาตัวส่งครับจังหวะนี้มีตัวเติมไปทางด้านซ้าย ส่งต่อให้เดบอย
Ahí está De Bruyne.
ส่งมาที่ขวา
Combina con Bernardo Silva.
เบรนาโดซิลวาเปิดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหไปทางด้าน
Rodri la tiene.
โรดี้ครับมงทับประตูให้
Por fin consigue el Manchester City el empate que estaba buscando.
กับซิตี้ไป ตีไข่แตกมาแล้วครับ 1-1ครับ
Nos pone la repa y podemos ver de nuevo el centro, que ha sido espectacular.
โอ้ บอลเปิดจากเบรนาโดซิลวาครับมงจะจ่อลูก
Y el remate de cabeza ha sido inapelable.
นี้ก็ไม่พลาดครับทางด้านโรดี้
Les han dado demasiado tiempo y espacio para impactar el balón.
โอ้ โห นี่ครับมงจะจ่อเลยครับโอ้โหลูกนี้ก็หมดสิทธิ์เซฟครับผู้รักษาประตู มันจ่อซะเหลือเกินครับ
Cambio en el City.
ปีกาไปตัวครับส่งทางด้านอัลวาเรส แทนเควินเดอบอ ยครับ
Pues acaban de igualar la ventaja inicial, 1-1.
ตัวนี้มันจะเป็นระบบเปลี่ยนอัตโนมัตินะครับทุกคนไม่รู้ว่ามันแก้ได้หรือเปล่าแต่จังหวะ นี้อันวาเลส
Menudo arranque, se va con todo.
มาแล้วทุกคน อันวาเล สจังหวะนี้หลุดเดี่ยวมายิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห
Vuelve el peligro.
แม่เพิ่งได้ประตูตีเสมอมาครับขึ้นนำไปแล้วครับทางด้านซิตี้จาก
Vuelven a enchufarla. Lo están bordando.
วิลเลียนอันวาเลสครับแล้วเพิ่งเปลี่ยนตัวลงมาด้วยนะครับทางด้านอัลวาเลสครับ
Nos vuelven a poner la repetición de ese pedazo de gol, como Juan Palomo coge el balón en esa zona y arranca como si le fuera la vida en ello.
ยิงประตูให้ทีมได้แล้วครับ โอ้โหน่าจะเป็น สัมผัสบอลแรกด้วยนะ ครับ แหม
Luego define a la perfección para marcar un golazo espectacular.
ดูครับแตะ เข้าขวานะครับผมแล้วก็ปั่นโค้งลูกนี้หนีผู้รักษาประตูครับ เอาแล้วครับ2-1ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำ
Bueno, pues reanudamos con 2-1.
โอ้โห เอาเลยครับลำบากเลยครับทางด้านเจ๊ง บุกมาต่อครับ เจ้าบ้าน และจังหวะนี้ดักได้ครับทางด้านฮาแลนด์บอลอยู่ที่แบร์นาโดซิลวาหมุนตัวหนึ่งตลบแล้วเสียบอลไปครับแม่เล่นท่ายาก
Bernardo Silva. 15 minutos para que suene el pitido final.
แต่ ยังได้อยู่ครับอันวาเลสฟิตเหลือเกินครับเปลี่ยนตัวลงมาแล้วโอ้โหลากจี้
La tiene, sigue adelante, es una muy buena ocasión.
คน เดียวจังหวะนี้เข้า กรอบเขตโทษ หักขวาปั่นลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ ยิงประตูที่2ให้กับตัวเองและเป็นประตูที่ 3 ของทีมครับโอ้โห
Consiguen una ventaja de 2 goles que Que va a ser
แหมฟิตจริงๆครับแล้วลาก
difícil de remontar en el poco tiempo que queda.
มาจังหวะนี้ตัว ตามไม่ทัน นะครับ หากเข้าขวาปั่นโค้งโอ้โห
¡Qué golazo! En la repetición vemos lo difícil que era hacer eso.
หมดโจทย์ครับลูก นี้
La defensa lo ha hecho muy bien, pero aún así se ha sacado ese disparo inapelable para mandar el balón al fondo de la red.
เอาเลยครับ 3-1ครับทางด้านแมนเช สเตอร์ซิตี้ครับ ได้ประตู จาก วิลเลียนอาวาเลสครับ เหลือเวลาอีก10 นาทีเท่านั้นครับสำหรับ การไล่มา
Reanudamos el partido con 3-1.
ของเจงครับ นำอยู่2ลูกตอนนี้ ต้องมีอะไรเปลี่ยนแล้วครับทางด้านเจง ช่วงนี้ดักบอลได้อีกแล้วครับทางด้านซิตี้บุกมาครับ ปล่อยที่ อันวาเลสครับ
La Araña Álvarez.
ส่งต่อให้
Kovacic.
โควาซิกจังหวะ นี้อันวาเลส
Recibe a Julián Álvarez.
หาตัวส่งให้
Para Bernardo Silva.
ไบร นาโดซิวา ให้อาวาเลสจังหวะ
Y aquí es gran ocasión para la Araña.
นี้ทำชิงแล้วยิงลูกนี้โอ้โห
Y está dentro. ¡Es
เดี๋ยวทางด้านแจ็คกิลลิตบ้างครับ แหมทำกันสวยมากครับบอลเพนี้
gol! Esta diferencia sí que es imposible de remontar.
โอ้โห นี่ครับบอล เล่นกับไบรนาโดซิวาครับแล้วก็มาที่
Ahí vemos de nuevo la definición. Muy difícil lo que ha hecho teniendo la defensa tan encima.
อันวา เลสส่งต่อให้
Ha tenido que sacarse el disparo con muy poco espacio.
จังหวะนี้กิลลิต ปั่น ด้วยขวาครับโอ้โห หมดโจทย์ครับ4-1ครับ นี่ครับพลิกจังหวะนี้แล้วยิงเลยครับโอ้โหใช้จังหวะไม่เปลืองนะครับ4-1ครับทางด้านซิตี้ขึ้นนำหาเลยครับดักบอลได้แล้วหมดเวลาการ
Acaban de poner el 4-1 en el marcador. Y se termina el encuentro.
แข่งขันไปครับ
Victoria para el Manchester City y alegría comprensible entre sus hinchas.
โอ้โห เป็นทางด้านซิตี้ครับบุกมาเยือนทาง ด้าน
Están que se salen con dos victorias en dos partidos, así que por ahora impecable.
KRC เจ๊งครับบุก ถล่ม 4-1 นะครับผมโอ้โหเกมนี้ก็ ถือว่าเดือดนะครับผม
Veamos si son capaces de hacer un 3 de 3 en el próximo partido.
แม่เสียจุดโทษเร็วในครึ่งแรกนะครับแต่ก็ ยังยิง4ประตูในครึ่งหลังครับแม่ใจเสียตั้งแต่เสียจุดโทษแล้วนะครับผมโอเคยังกลับมาได้นะครับสำหรับแมตช์หน้านะครับเราก็ยังออกจากบ้านอยู่นะครับไปเยือนทางด้านยังบอยนะครับผมเดี๋ยวก็ฝากทุกคนรอติดตามกันด้วยนะครับโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ